เจสัน ยังปล่อยภาพพรีเวดดิ้งเซ็ตแรก หวานและโรแมนติกมาก เจสัน ยังโชว์ภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกกับน้องอีฟแฟนสาวนอกวงการ แต่ละช็อตหวานทะลุเฟรม พร้อมเผยฤกษ์ดีเดือนกุมภาพันธ์ เจสัน ยังปล่อยภาพพรีเวดดิ้งเซตแรก หลังจากเจสัน ยังสร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการโพสต์คลิปขอน้องอีฟแฟนสาวแต่งงานริมทะเลสุดโรแมนติก พร้อมแปะแคปชั่น 18 กุมภาพันธ์ 2021 เรียกว่าเป็นการประกาศฤกษ์ดีวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ให้ทราบโดยทั่วกันไปแล้ว ล่าสุดหนุ่มเจสัน ยังได้เผยภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกเซตแรกออกมาให้ชมเป็นน้ำจิ้ม พร้อมเผยว่ารูปพรีเวดดิ้งเซตแรกมาแล้วครับ จะทยอยลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าแต่ละโมเมนต์นั้นหวานสุดๆ แถมว่าที่เจ้าสาวน้องอีฟก็น่ารักและสวยมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด